เออเมื่อยครับเอ้ย ไปฝ่าสวัสดีครับ เออ เออ เมื่อยละ เอ้ย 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 เออ แม่คำแพงครับ เออนอนละ เพิ่นนอนแล้วรอบนึงเจ็บท้องครับนะ ไรกลับบ้านก่อน จีฮอดไซบ่ฮู้ครับแล้วแต่อะไรมาทางโคกทางพี่ก่อนเอ้ย เอ้ย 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 มีแต่พวกหมีครับ พอหมีไม่ย่อยเอาไปฟาร์ม เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 อ๋อผมมีแม่ย่อยแม่ก้อนครับนะเอ้ย SanMinifarm ต้มแน่ครับนะวันนี้เอ้ย เอ้ย ไปไปไป เอ้ย ไปดิ เอ้ย เอ้ย โอเค อืมเอ้ย เอ้ย เอ้ย ออกมาพอดีครับเอ้ย เอ้ย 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 อืม เอ้ย เอ้ย ไปไป เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย ไปไปไป เอ้ย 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 เอ้ยไป เอ้ย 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 ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปไป
ไรเมียอะไรบ่
บอกว่าสิออกลูก นี่นี่นี่ นี่ไหนนี่ไหน นี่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  มันนอนเหรอ พี่แม่ เอ้ย เออมันนอนแล้วเฮ้ย อะไรมาข้างโคกฉันหนีซะก่อนไปเอารถมันพูดรถอยู่พุ่น รถอยู่พุ่นเอ้ย
รถไฟนี่
จับ รถไฟพุ่น เอ้ย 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 วะมาไก่น้ำครับนะ <coughs> เป็นจังไดมันก็เป็นโน่นอยู่ครับนะ <coughs> SanMinifarm มาเอารถก่อนเนาะ ไปเอารถสะก่อนครับนะ อยู่ฝากพุ่นแล้วครับนะ อ่าช็อตนี้เขาตัดสะก่อน <laughs> เดี๋ยวรถมันไก่ตัดสะก่อนครับนะ รุ่นรถถือครับฟ้าวไรง่วงครับนะตอนนอนกับบริไทยครับนะเอาอะไรเดี๋ยวไปเอาเอารถมาทางนี้ก่อนครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับครับสวัสดีครับ